พระบิณฑบาตกับหมาดำ เรื่องเล่าของแม่ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อปีพศสองห้าสามเก้า ครอบครัวเราได้ย้ายไปซื้อบ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ณ ตัวเมืองจังหวัดหอยใหญ่ไข่แดง เพื่อให้คุณพ่อได้พักผ่อนจากการที่หักโหมทำงาน ส่งเราเรียนจนจบปริญญาโทค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะคิดแค่นี่บ้านของเราซื้อแล้วก็เตรียมจัดแจงย้ายของเข้าเลย แต่แล้วเรื่องมันไม่ง่าย คืนแรกเรานอนรวมกันในห้องนอนชั้นสอง เนื่องจากมีแอร์แถมติดมาด้วยห้องเดียว เป็นบ้านไล่ระดับสองชั้นครึ่งค่ะ ชั้นสามเราขอเป็นชั้นส่วนตัว ชั้นอื่นตามสบาย คุณพ่อคุณแม่ยึดครองชั้นสอง มีห้องขนาดกลางสองห้อง ห้องใหญ่หนึ่งห้องเหลือห้องใหญ่ที่ไม่ได้ทำอะไร เรานอนรวมกัน ตอนนั้นสักประมาณตีสอง นาฬิกาพูดได้ยี่ห้อ Family ที่แถมมากับเครื่องเล่นเกมตลับของ Family ก็ดังปลุกเพื่อให้คุณพ่อไปดูคนงานกรีดยาง ขณะนี้เวลาตีสองนาฬิกาสิบนาที เราเลยตื่นขึ้นแล้วไปถามว่า พ่อคะ เราย้ายบ้านแล้วจะตั้งปลุกทำไมอ๋อ นอนเถอะลูก มันตั้งค้างไว้มานานแล้ว เราเลยปิดแล้วนอนต่อ ตอนนั้นมั่นใจว่าตีห้ามันต้องปลุกอีกครั้ง จึงถอดถ่านออกแล้วนอนต่อ สักพักมันก็ปลุกอีก ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ตาลุกวาวเลยค่ะ ลุกขึ้นวิ่งเข้าห้องน้ำ แต่มองออกไปข้างนอก เอิ่ม มืดมากหยิบโทรศัพท์ ตอนนั้นใช้รุ่น Panasonic จี ดี ห้าห้า มาดู ปรากฏว่านาฬิกายังคงตีสามสิบห้านาที เราก็เออ ป้าบ่อมาก เดี๋ยวปาทิ้งเลย พอหยิบขึ้นมาก็คิดได้ว่า เราถอดถ่านออกแล้วนี่นา บวกกับหิวน้ำเลยเดินออกมานอกห้อง ตรงชั้นสองระหว่างบันไดก็มีตู้เย็นเลย หยิบน้ำมาดื่ม ซึ่งชั้นนี้จะเป็นกระจกใสประมาณครึ่งตัวยังไม่ติดม่านเรามองออกไปเห็นพระบิณฑบาต แต่พระไม่เห็นเรา แต่เราไหว้ท่านแล้วก็กลับขึ้นมานอน จนเช้าวันนั้นสรุป ตื่นสาย งัวเงีย พลาดไฟบิน เลยขอลาพักร้อนเลย คืนที่สองทานข้าวเสร็จดูทีวีเสร็จก็พากันเข้านอน ตอนนั้นก็เจอเหตุการณ์แบบเดิมอีกแต่ไม่เอะใจ แต่ครั้งนี้พระเดินนำหน้าจีวรขาดขาด และมีหมาดำวิ่งตามหมาตัวนั้น บรรยากาศตอนนั้นนิ่งเงียบสงัดแล้วพระก็หันมามองเราในบ้าน เราเลยรีบวิ่งเข้าห้องนอนแล้วเราก็ไม่เจออะไรอีก จนวันต่อไปเป็นทีของคุณแม่ค่ะ คืนที่สามแม่ก็เข้านอนปกติเรามานอนรวมกันห้องเดิม คืนนั้นหลับสนิทมีพ่อคนเดียวที่นอนไม่หลับบ่นๆว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนจะไม่สบายขั้นเนื้อขั้นตัวพ่อจึงทานยานอน แต่คุณแม่ก็บอกว่าลูกนอนเลยนะ สักพักแหละเราเลยนอนค่ะ ทุกคนหลับหมด แม่บ้านที่มาช่วยขนของก็มาขอนอนห้องพักชั้นล่างด้วย ตกดึกแม่บ้านมาเคาะห้องบอกว่า เห็นพระท่านมาเดินวนเวียนหน้าบ้านตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ แต่กลัวเป็นพระปลอมไม่กล้าเปิดประตูรั้วให้เข้ามาทำไงดีเจ๊ คุณแม่เลยบอก ลองเดินไปถามท่านว่ามีที่พักไหมท่านฉันอะไรหรือยัง ถ้ายังแอบถามเป็นในๆว่าทานอะไรไม่ได้ตอนเช้าจะได้ทำถวาย ตอนนั้นเราก็ตื่นพอดีเลยเดินตามป้าแม่บ้านออกไปพบว่าพระไม่อยู่แล้ว เราเลยบอกป้าว่าปล่อยเขาล็อกบ้านให้ดีเชื่อใจใครไม่ได้ค่ะป้าอ้อย ถ้ามาอีกปลุกทุกคนเลยนะคะ จะได้ไปถามท่านเผื่อมีอะไรช่วยเหลือ และป้าก็ระวังด้วย ประมาณตีสามต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเรื่องเล่าจากคุณแม่แล้วค่ะคุณแม่เล่าว่า ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นแต่ทุกคนหลับหมดป้าอ้อยก็หลับครั้งนี้แม่ก็เลยเดินลงมา เห็นพระมาเคาะประตูอยู่หน้าตาดุดันพาหมาดำมาด้วย จีวรขาด แต่แม่ก็ไม่ได้คิดอะไรยกมือไหว้ถามว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ดึกแล้วท่านมีที่พักไหม พระก็ตอบว่า เปิดประตูสิ แม่เลยล้วงมือไปล็อกประตูเหล็กดัดแล้วเปิดประตูไม้ออก ก็ได้กลิ่นเหม็นสาบจากพระแรงมากเหม็นคือขี้นี่ หมาก็มีกลิ่นเหม็นชวนอ้วกเช่นกัน แต่ในใจคิดว่า อาจจะเป็นเพราะท่านธุดงค์มาไกลจึงไม่ได้รักษาความสะอาด แม่จึงถามต่อว่า พระจะจำวัดที่บ้านดิฉันก่อนไหมคะ ดิฉันจะให้แฟนฉันตาเตรียมที่พักให้จะได้ไม่ต้องไปลำบาก กูหิว กูหิว ฉันตอนนี้ไม่ผิดเหรอคะ ดิฉันก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวา แต่ตอนนี้ดิฉันว่า กาแฟกับนมน่าจะเหมาะนะคะท่าน ก็กูหิว ขอกินหน่อย หมากูก็หิว จะให้กินไหม กินอะไรคะท่าน ดิฉันไม่มีอะไรให้ท่าน เปิดประตูสิ ขอเข้าไปพัก จะยอมไหม ตอนนั้นแม่ก็นึกในใจว่า คนโบราณกล่าวไว้ว่า อย่าชวนใครให้เข้าบ้านตอนดึก แต่เป็นพระจะให้ทำยังไง ท่านต้องมาจากแดนไกลลำบาก เลยหลุดปากไปว่า เชิญเข้ามาก่อนค่ะท่าน เดี๋ยวปลดล็อกประตูให้ แต่แม่ยังไม่ทันจะปลดล็อก หมาดำก็วิ่งเข้ามาจากไหนไม่รู้ ตามันสีแดงเหมือนในหนังเลยค่ะ มันขู่แม่ด้วย แต่แม่ก็พยายามปลอบมัน ส่วนตัวแม่ไม่ได้ชอบสุนัข แต่ก็ไม่ได้รังเกียจ เลยปลอบมันว่า สบายสบายนะเจ้าดำ ไปนอนเล่น พักผ่อนพักผ่อน แล้วอยู่ๆพระก็มานั่งตรงโซฟา ซึ่งแม่จำได้ว่าประตูยังไม่ได้เปิดเลย พระเดินมาหาแม่ แม่ก็ยกมือไหว้และคุยด้วยตามธรรมเนียม แล้วถามพระว่า ท่านดื่มนมกาแฟหรือชาไหมคะ กูไม่กิน กูอยากกินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำ กูหิว มีอะไรสดๆไหม แม่ก็งงนะคะ คือพระอะไรจะฉันตอนดึกๆ จึงตอบไปว่า ไม่มีค่ะ เพิ่งย้ายมาค่ะ เอาไปเรียกลูกสาวลงมา หิว แม่รู้สึกตะลึงคำนี้มาก จึงตอบไปว่า ไม่เจ้าค่ะ น้องนอนอยู่ ไปเรียกลงมา หิวมากตอนนี้หรืออยากตาย พอสิ้นคำนี้แม่ก็ร้องลั่นบ้านเรียกทุกคน แต่สิ่งที่ได้คือ เงียบ แม่วิ่งขึ้นชั้นสองแต่ห้องนอนล็อก ซึ่งตอนนี้แม่มั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คน คิดว่าจะเอาตัวรอดจากสิ่งนั้นยังไงดี จนนึกถึงพ่อกับเราที่นอนอยู่ในห้อง ซึ่งเรากับพ่อจะชอบใส่พระ แต่แม่ก็อดห่วงพี่อ้อยไม่ได้ จึงวิ่งลงมาชั้นล่าง พอเห็นพี่อ้อยหลับ และไม่มีท่าทีว่าหมาดำจะเข้าไปในห้องพี่อ้อยจึงรู้สึกสบาย แต่ตอนนั้นแม่จำได้ว่าหลังบ้านมีไซต์งานที่ทำบ้านโครงการนี้ยังอยู่ และขายส้มตำไก่ย่างแบบรถเข็น แต่พอแม่จะวิ่งไป หมาดำมันก็เข้ามางับผ้าถุงแม่ พระก็เข้ามากระชากมือ และลากแม่เราไปประตูข้างบ้าน เพื่อจะลากออกไปนอกบ้าน ตอนนั้นแม่ก็ร้องเสียงดังเอามือปัดอย่างเดียว จนไปถึงหลังบ้านแม่ก็นึกขึ้นได้ว่า เคยไปเที่ยวปทุมธานี ตอนนั้นไปทัวร์วัดเก้าวัดกับกลุ่มแม่บ้านและได้ยันมาผืนหนึ่งจากวัดศาลเจ้าปทุมธานี เลยพยายามรีบเอามือปัดมือพระออก แต่มือพระแข็งมากผลักจนแม่ล้ม แล้วเอาเท้าเหยียบเอวจนแม่ปวดมากทำอะไรไม่ได้ แม่ใช้แรงที่มีถีบพระออกไปนอกบ้าน ถีบหมาดำแบบไม่สนใจว่าจะเป็นยังไง จนหลุดมาได้ก็รีบวิ่งไปหยิบผ้ายันซึ่งอยู่ในลิ้นชักเก็บมีด แล้วประตูหลังบ้านซึ่งอยู่ตรงข้างเคาน์เตอร์ก็เปิด ครั้งนี้สิ่งที่เห็นคือ พระมีในตาสีแดงมีน้ำลายไหลตลอดเวลา หมาดำที่ว่าไม่มีแล้วนะคะ มีแต่แม่ชีที่มีแต่บาดแผลเต็มตัว แต่สองตนทำท่าเลียริมฝีปากแม่เลยยกผ้ายันขึ้นมา เชื่อไหมคะ จากที่แม่ไม่เคยเชื่อเรื่องเจ้าศาลเจ้าเทพเจ้าอะไรเลยแต่ไม่คิดลบหลู่ เชื่ออย่างเดียวคือ พระพุทธเจ้าและกิจกรรมทางศาสนาพุทธเท่านั้นค่ะ ตอนนั้นแม่ยกผ้ายันขึ้นมาปรากฏว่า ทั้งพระและแม่ชีถอยห่างออกไป แม่จึงได้โอกาสล็อกประตูและตะโกนออกไปเต็มแรงว่า ออกไปจากบ้านกู จนทั้งแม่ชีและพระก็หายไปเลยค่ะ แต่เพื่อความแน่ใจแม่เลยเปิดประตูเดินออกไปดูมองผ่านกำแพงบ้านไป ก็เห็นป้าบุญศรีร้านส้มตำที่เข็นรถขายทุกเช้ากำลังนั่งสับไก่อยู่ แม่เลยถามว่า เมื่อกี้เห็นพระไหม ฉันเจอมากับตัวน่ากลัวมาก แล้วจู่ๆป้าบุญศรีก็วิ่งเข้าบ้านบอกว่า คุณมันอยู่ข้างบ้าน รีบเข้าบ้านเร็วมันมาแล้ว แล้วสิ่งที่แม่เห็นคือ มันมาอีกแล้วค่ะครั้งนี้มาเต็มรูปแบบ มีเขี้ยวน่ากลัวเนื้อตัวมีแต่หนองเลือดสกปรกมาก ยิ่งแม่ชีกลิ่นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว แล้วแม่ดันวางผ้ายันไว้บนเคาน์เตอร์ในบ้านซะด้วย พอก้าวขาจะวิ่งแม่ชีก็กระชากผมแม่จนแม่เจ็บมากพระก็มาบีบคออีกตน ตอนนั้นความรู้สึกของแม่คือเหมือนจะไม่มีสติแต่ได้ยินเสียงคนพูดเป็นภาษาอีสานว่า ไปซอยแน่เพิ่นสิตายไปเถาะ หมู่บ้านนี่สร้างถึงความลำบากของเฮา แต่เพิ่นบ่ฮู้แค่คนมาซื้อบ้านอยู่เอาบุญเด้อสี ไปหยิบมาก่อนเพิ่นสิบ่อยู่นำเฮาไปฟ้าว ตอนนั้นตาแม่ปิดได้ยินเสียงโวยวายดังมากก่อนที่แม่จะหมดสติไปจริงๆตื่นเช้ามาแม่ก็พบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน คุณพยาบาลบอกกับแม่ว่าโดนเพื่อนบ้านบีบคอทำร้าย แล้วเขาอยู่ไหนล่ะแม่ถาม คุณพยาบาลตอบว่า ฝากขังค่ะ แม่เรารีบนึกเหตุการณ์แล้วรีบโทรหาพ่อค่ะ ให้โทรตามน้องชายซึ่งเป็นตำรวจอยู่ที่นั่นว่าจะรีบไปเคลียร์ก่อนโดยห้ามขังเด็ดขาด พ่อกลับตอบมาว่า จะช่วยทำไมเขาทำร้ายเรา แม่บอกว่า ไม่ใช่พี่เขาช่วยเรารีบไปก่อน ซึ่งแม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมีอาการเพลียเล็กน้อยจึงโทรตามให้เรามารับ พอไปถึงโรงพักปรากฏว่า เจอสองผัวเมียคือป้าบุญศรีขายไก่ย่างส้มตำและสามีแก พอแม่เห็นป้าบุญศรีก็รีบไหว้ขอโทษเลยค่ะ แต่เชื่อไหม คนดีมีน้ำใจต่อให้เราพลั้งทำผิดกับเขาเขาก็ให้อภัยแม่เราทั้งสองคนไม่ว่าอะไรแม่เลย แม่ก็เลยไม่พูดอะไรมากแค่บอกว่าเข้าใจผิด และน้องชายแม่ที่เป็นตำรวจก็เคลียร์เรื่องให้ ค่ำวันนั้นแม่ก็ลองออกมาดูที่ระเบียงก็ยังเจอเหมือนเดิมแต่พวกมันเข้าบ้านไม่ได้และไม่รู้ทำไงกับพวกมันดี แต่ด้วยความที่แม่รู้จักเพื่อนบ้านดีๆคนหนึ่งจึงไปปรึกษา เขาบอกให้แม่ทำบุญบ้านหน่อยหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้รอบๆบ้านแม่ก็ลองทำตาม ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยค่ะแต่กลับกลายเป็นป้าบุญศรีที่เห็นแทน ในทุกๆตีสี่ป้าแกจะลุกมาสับไก่ แกบอกว่า เห็นพวกมันล่องลอยไปมาจนป้าแกชิน ป้าบอกว่าคนแถวนั้นไม่มีใครเห็นเลย เขาคิดว่าแม่เราดูละครเยอะบ้างมงาย แต่ป้าบุญศรีกลับบอกว่าดีแล้วอย่าให้คนอื่นซวยเหมือนเราเลย พระบิณฑบาตกับหมาดำเรื่องเล่าของแม่ ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ